ต่อไม่ไม่มีชิปปิ้งเอกสารชิปปิ้งนี่ก็คือจากจากไทยไปลาวจากไทยไปลาว
ปกติช่องเม็กมันไป
ช่องเม็กก็ไประบุลาวเหมือนกันครับ ระบุลาวเหมือนกันซึ่ง ก่อนหน้านี้เขาใบอนุญาตเขาบอกว่าปลายทางออกช่องเม็กใช่ไหมมันก็มีกระบวนการคัด
ไปที่ไหนไปลาวที่ไหน เมื่อไหร่ที่ที่เคลื่อนย้ายเมื่อไหร่อันนี้ก็เป็นของที่เขาขอ
ถ้ามันไปตรงนั้นไม่มานี้ก็คือไม่
เจนว่ามันไม่เกี่ยวกับทางเราต้องไปหาข้อมูลตรงนี้มามาการันตีนิดนึงนิดนึง ได้ได้เลย
ของที่มาสินค้าที่มามันตรงกับ
จะมีมีมีหน่วยตรวจอีกชุดครับอยู่ตรงหน้าด่าน
ใช่อันนี้ก็ชั่งน้ำหนักเฉย
รอรอว่ามีหนังสือสั่งลงมาอย่างหรือจะ เป็นส่วนกลาง เพราะผมก็รอ
คันนึงราคาเท่าไหร่หมายถึงน้ำมันปริมาณ
ถ้าเต็มเต็มสูบเลยก็ห้าหมื่น
เป็นหัวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันจะเป็นบล็อกของมัน
รถที่ ของบริษัทเอิญจำนวนสิบสี่คันเนี่ยนะครับ ที่มาด่านมุกดาหารเนี่ยก็คือย้ายมาจากที่ไหนครับ
ช่องเม็ก
ปากช่องเม็ก
ไม่ใช่ด่านช่องเม็ก
ด่านช่องเม็กก็คือตรงนั้นด่านปิดใช่ไหมครับเลยเลยมาเข้าที่นี่
อะไรครับ
ด่านช่องเม็กปิดใช่ไหมครับ หรือเข้าข้ามไม่ได้
เขาห้ามเข้าห้าม
ห้ามนำเข้าตรงด่านช่องเม็กเลยมาเข้าที่ด่านมุกดาหาร
ครับ
ครับ มาทั้งหมดสิบสี่คัน เฉพาะบริษัทเอิญ ครับผม
ติดอยู่ตรงนี้ครับ
ตอนนี้ก็แค่แค่เฉพาะเอิญ
ครับ ครับ
เอิร์ธนี่มีมีมีทั้งหมดกี่คันบริษัทเอิร์ธครับ
บรรทุกน้ำมันมาจากที่ไหนครับ
มาจากศรีราชา
ศรีราชานะครับ
โครงการไทยออยล์ครับผม
โครงการไทยออยล์
ครับผม
มาทั้งหมดกี่คันครับ
มาสิบสี่คันครับ
สิบสี่คันคันหนึ่งก็ประมาณกี่กี่กี่ลิตร
ผมใส่ดีเซลมาสี่หมื่นลิตร
สี่หมื่นลิตรต่อคัน
ต่อคัน
ต่อคันก็สิบสี่คันเฉพาะข้างนอกข้างในอีกก็
ข้างในก็
ที่เข้าไปในด่านแล้วก็อีกประมาณ
ข้างในก็ไม่รู้ครับเพราะเพราะบริษัทผมมาสิบสี่คันครับ
มันมันมีมา
อ๋อเฉพาะ
มันมาหลายบริษัทครับ
เฉพาะบริษัทนี้สิบสี่คัน
ใช่ครับ
เราเคยมาประจำไหมครับหรือยังไง
มามาครับวิ่งบ่อย
มาประจำโอเคครับ
ครับใช่เหรอ
ขาขาเข้ามาก็ต้องตรวจ กลับจากลาวก็ต้องตรวจ เพื่อดูปริมาณน้ำมัน ส่งออกได้ได้ถ่ายออกไปจริงไหม ทุกเย็นจะต้องกลับมาเช้าไปเย็นกลับครับ
อืม
แล้วพอกลับไปปุ๊บเขาก็ไปเอามาต่อที่โรงกลั่น
อืม
ช่วงนี้จำนวนรถน้ำมันที่ว่าเยอะนี่มีความผิดปกติไหมคะ
ก็ ไม่ผิดปกติ เพราะเมื่อวันเสาร์วันเสาร์เขาไม่ได้ออก เห็นบอกว่าค่าค่าล่วงเวลาแพงฝั่งนู้น ก็เลยมาออกวันจันทร์ วันจันทร์ก็เลย ก็เลยเลยลดเยอะครับ เป็นห้าสิบคัน
อืม
ในส่วนของน้ำมันที่ออกที่ด่านศุลกรมุกดาหารเนี่ยปกติมีอยู่มีอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็จะมีวันมากวันน้อยสลับกันไป ทีนี้ในช่วงช่วงนี้ที่รู้สึกว่ามันเริ่มมันเริ่มมีมามากขึ้นก็น่าน่าจะเป็นจากด่านศุลกรช่องเม็กอะค่ะ ห้ามการส่งออกน้ำมันเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเขาก็ย้ายมาส่งออกทางนี้ เนื่องจากน้ำมันอะได้ออกมาจากคลังแล้ว น้ำมันออกมาจากคลังก็จะผ่านการอนุญาตจากสรรพสามิตแล้ว แต่ว่าเขาต้องไปขอเปลี่ยนช่องทางในการส่งออกก็เปลี่ยนจากด่านศุลกรช่องเม็กมาเป็นด่านศุลกรมุกดาหาร ซึ่งส่วนหนึ่งก็ก็มีการย้ายเปลี่ยน